ก็สบายดีพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ ลุยป่าผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เห็ดก่อออกพี่น้องเอ้ยเห็ดก่อหรือว่าอัน เห็ดหวยเนี่ยเนาะพี่น้อง น้องมวยก็เป็นไอพี่น้องเอ้ยว่าเอากัน สั่นๆจักหน่อยพี่น้อง ดอกเห็ดก่อพี่น้อง อันนี้เหม็นบ่เห็ดก่อพี่น้อง น้องมวยก็ย่างมาได้สักพักเลยพี่น้องเอ้ย เห็นเขาเจ้าไปหานั่นได้หลายแต่พี่น้อง น้องมวยก็เลยเข้ามาหาเบิ่ง ฝนก็ตกลิ้นพี่น้องเอ้ย ตกลิ้นแย่ๆหาเห็ดไปนำพี่น้อง จะเป็นคืนนะยามหน้าค่ะพี่น้องเอ้ยขันฝนตกแนวนี้นะ มาผู้เดียวพี่น้องบ่มีไผจับกล้องให้ บ่าวขวัญเพิ่นเอาลูกอยู่เฮือน เห็นนี่เลยพี่น้อง อุ๊ยจ้านี่พี่น้อง เบิกดีๆบ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดพี่น้อง นั่นเห็ด พี่น้องจ้าเห็ดจ้า กำลังงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าดูเขี่ยก็สิได้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันกำลังจูมเพิ่นว่า ปกติแถวนี้มันก็สิออกดีอยู่เด้พี่น้อง แต่มันคือบ่เห็นเนาะ มาหอดเจอหน่อไม้พี่น้อง โอ้ยมีแต่หมดแดงพอ อันนี้คือหน่อไม้ไผ่บ้านนะพี่น้องเอ้ย ยามแลงนะพากันหากันว่าซั่นยามพ้นนี่ พากันหากินหน่อไม้ไผ่ป่าบ่แหละพี่น้อง ฝนก็ตกแสะๆพี่น้องเอ้ย ฝนตกดินนำ มาฮอดนี่เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็ดนี่พี่น้องกำลังจุ่มๆกำลังพ่นดินเลยพี่น้องเอ้ย มาน้ำลังเขาเจ้าเขาเขี่ยไปเมื่อวานนี่เมื่อเช้านี่นะเป็นเมื่อวานเนาะ เขาเหยียบ น้องมวยก็ มีผู้จับกล้องให้ก็เลยเขี่ยไว้พี่น้อง เขี่ยไว้เห็นแล้วก็ พาพี่น้องมาเก็บนี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้อง อันนี้ กระจีมันพี่น้องเอ้ย มันบ่เป็นดอกจูมนะมันกระจีมันพี่น้อง แต่บอนเฮ็ดก่อออกเลยพี่น้องเอ้ยแต่เฮา มาว่าท่านเขาเจ้าเขาเจ้าเขี่ยก่อนเนาะ ปลาสร้างไปหาเมื่อเช้านี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็เลย มาหาเคลียร์เบิ่งพี่น้อง ทางนี้เขาเจ้าเคลียร์หลายพี่น้องเอ้ย เขี่ยมือเดียวพี่น้อง มันบ่ค่อยถนัดปานใด เขี่ยปลาไว้พี่น้องเห็นแล้วก็พาพี่น้องมาเก็บพี่น้องเอ้ย เพอบ่มีผู้ถือกล้องให้พี่น้องเห็นบ่พี่น้องงามบ่ อันนี้สิเป็นจูมแต่อันนี้สิเป็นจีพี่น้อง กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็บ่ไหวคนเขี่ยคือกันเนาะ เขาเจ้าก็เอาคือกันพี่น้องเอ้ยน้อยส่ำนี้ก็ อันนี้ก็เรือเขาเจ้าตัวมันบ่ทันได้พดว่าซั่นซะ พี่น้องน้องมวยย่างมาเจอดอกนี่พี่น้องแบบบ่ยากเคลียร์เลยพี่น้อง ว้าโธ่ ว้าบ่ได้มีแต่ดอกเดียวพี่น้องพี่พี่พี่ บ่ได้มีแต่ดอกเดียวพี่น้องน้องมวยเจอแล้ว เจอแล้วพี่น้องเอ้ยเจอแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย สิแม่นสิบ่มีไผมาเคลียร์นี่ มันออกมาฮอดพี่พี่น้อง เนาะ จังไดงามบ่ เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ดอกสำนีเป็นตา แบบเห็นแล้วตื่นเต้นพี่น้องกินแซ่บอีกพร้อม เก็บพี่น้องไว้เก็บบัดนี้ น้องมวยก็บ่เคยเก็บด้วยพี่น้องอยู่ในนี้นะ <coughs> เพราะว่าบ่เคยเห็นมันออกในนี่นะพี่น้อง ส่วนมากเขาก็สิไปหาแต่ทางพูนพี่น้องพี่น้องทางใต้พู้น ค่อยๆเก็บพี่น้องไว้เพราะว่าฝนก็ตกเนาะ ถือเพิ่นก็ ถ้าตัวใดบานก็สิอันเปื่อยแน่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิหาเขี่ยบังลูกมันพี่น้อง เพราะว่าเห็ดก่อนี่มันออกเป็นหมู่พี่น้องเอ้ย ออกเป็นหมู่ แต่อันนี้หมู่มันสิมีลายหรือบ่เนาะเขาก็บ่ฮู้ <coughs> เขี่ยไปเขี่ยมาพี่น้องเอ้ย ลำเก่าเขาเจ้าก็สิพอได้แกงอยู่ได้นี่พี่น้อง น้องมวยเขี่ยจนว่า ปีนไป <laughs> พี่น้อง ดอกเห็ดนี่สมงามแท้เนาะพี่น้อง สำนีพอดีแกงพี่น้อง แต่สำนีก็ยังแข็งอยู่ได้พี่น้องเอ้ยถึงว่ามันสิบานกะ เขาเหยียบนั่นพี่น้องเอ้ยเขาหาบ่เห็นนะสิมันเขาเหยียบ น้องมวยก็เคลียร์ไปแล้วกัน เห็นแล้วก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย เคลียร์มือเดียวมันบ่ถนัด <laughs> ไปตองก็หลายแท้ มีแต่บอนเฮ็ดก่อพี่น้องพวกเขาเจ้าเคลียร์จนว่า แตกแตนหมดพี่น้องทางนี้นะ คือสิโอ้ยโอ้ยตกใจพี่น้องคิดว่าเห็ด อันนี้สิเป็นเห็ดเบื่อพี่น้องเอ้ย ผมว่าคิดว่าเห็ดก่อ อ้านี่คือสิเป็นเห็ดก่อตัวนี้บ่เนื้ออะไร เออบ่แม่น ตีนเห็ดอัน เคลียร์ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย น้องมวยหาบ้าได้สักพักเลยพี่น้องได้สักนี้แหละ เดี๋ยวเห็นใส่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อพี่น้อง พี่น้องหามาบักเยิงบักไกลพี่น้องเอ้ย น้องมวยน่ะจนท้อจนว่าสิเมื่อเลยพี่น้อง มาพ่อพี่น้องอีพีซีหาดอกพี่น้องเอ้ย เก็บเลยพี่น้อง ป้าเธอดอกอย่างงามเลยพี่น้อง ยังบ่พอพี่น้องยังบ่พอ พี่น้องพี่ กำลังมีแต่ดอกจุ่มๆงามๆพี่น้องพี่พี่พี่ น้องมวยเคลียร์ไว้พี่น้อง เป็นอะไรพี่น้อง อ้าโถน้องมวยน่ะตื่นเต้น ดีใจสุดๆพี่น้อง คิดว่าสิได้เห็นเนาะเพราะว่าเฮาว่าสิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> แต่วันนี้น้องมวยก็คือสิเคลียร์ต่ออีกพี่น้องเอ้ย เคลียร์เบิ่งอีกนี่แหละพี่น้องแถวรอบๆนี่มีแต่ใบตองพี่น้องเอ้ย ต้องดูเคลียร์จังได้เฮ็ดก่อนพี่น้อง มวยสิมาเบิ่งในกระตาพี่น้อง ดี พอแกงได้พี่น้องสำนี้ได้แล้วถ้วยหนึ่ง เคลียร์ต่อพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยตอนน้องมวยมานะแต่ตอนนี้มันก็เศร้าเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงแรงนี่แหละพี่น้องเอ้ย เจออีกแล้วพี่น้องเขี่ยจนแตก มวยเขี่ยจนพงพี่น้องเอ้ยโอ้ เขี่ยจนพงดีเนี่ยจะดอกมันบ่แตกพี่น้อง ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าดุเขี่ยก็พอได้อยู่ได้อพี่น้องเอ้ยพอได้แกงอยู่ เพราะว่ามันใบตองหลายป่านี่พี่น้อง แต่พอเปิดกล้องพาพี่น้องเคลียร์เบิ่งมันก็บ่เห็นนะพี่น้องเอ้ย พอปิดกล้องแล้วดึกเคลียร์สองมือแล้วก็โอ้ย พอได้เก็บอยู่พี่น้อง เขี่ยจนว่ากระจุยกระจายหมดพี่น้องเอ้ย ก็โดนๆสิเห็นเถื่อเนาะพี่น้องแต่ถ้าว่าเห็นนี่ป้าโทษพี่น้องเอ้ย คัก เก็บคักพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องมันก็สิมีทั้งดอกจุ่มดอกบานเนาะ เดี๋ยวน้องมวยกับท่านได้เมื่อดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าที่ขอจบคลิปก่อนเพราะว่า น้องมวยสิเคลียร์หาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เคลียร์มือเดียวมันก็เคลียร์บ่ได้บ่ถนัด โอ้ยเมื่อยพี่น้อง เคลียร์เฮ็ดเมื่อย มีแต่บนเขาเจ้าเคลียร์พี่น้อง โอ้แถวตีนหวยบ่ได้หยังพี่น้องเอ้ย บางคนเขาเจ้าก็ขุดเอา เพราะว่ามันยังดอกน้อยนะพี่น้อง ส่วนน้องมวยนี่ ดอกชี้ใหญ่จังเห็นพี่น้อง อะไรนี่มันเฮ็ดอิหยังบัดนี้ เฮ็ดอิหยังบ่กล้าเก็บดอกพี่น้อง แล้วพี่น้องน้องมวยก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้ากราบสบายดี